ที่การแบล็กเมย์ครับสภาพห้อง6/5มีการแต่งผม และเธอก็เป็นผู้ชาย หวี
หามึง
แล้วมันก็ด่ากู มันกำลังรีดผมอยู่ อีดาบร้องเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่รีดผมดาดมืออีดาบครับ
ด่าดี
ใช่ไหมเข้ม บีนั่งฟังเพลง บราซิลแพ้สมน้ำหน้า เสียใจมากใช่แล้วบราซิลแพ้ฝรั่งเศส ใช่ไปไหน ดาบกรีดอีกแล้ว
ไม่ต้องบรรยายด้วย
ถ้าเราไปเพื่อ เหตุการณ์แต่งหน้าเกิดขึ้นทุกวินาทีในห้องนี้ไม่ต้องห่วง คลิปแบล็กเมย์หรือเขา พัดเข้าไป จะมีคนนอนหลับตามเวลา อันนี้ก็เนิร์ดนะครับเนิร์ด กลุ่มเด็กเรียนก็จะนั่งเกาะกลุ่มกันทำอะไรสิ่งที่เป็นประโยชน์
ขอถ่ายตอนบ่ายได้ไหมไม่ว่า
ปักครับตากิน
ไปบ่ายก่อนไหม
เข้าไปครับ
ไหว
แล้วก็จะมีการส่งบลูทูธคลิปต่างๆทั่วไปเกิดขึ้น
โยมถ่ายที่ไหนถ่ายรูปที่ไหน
ก็จะ หมดคำบรรยายแล้วขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ